สวัสดีนะคะ แม่แม่ทุกท่านนะคะ วันนี้มันถึงหนองประพาแล้วนะคะนี่ ให้ควายนอนน้ำ
สอนปคนั่นกดต้มอื่น
ควายนอนน้ำอยู่นะคะ
เอาสอนปลาคอขาสอนปลาคอว่าเอาไปอย่างอื่น
มารอที่นาปลังเขานะคะนี่
ต้มนะ
ผมบ่อยากให้ได้เลยนะเรื่องต้ม
รอที่นาปลังเขา
โอ้มืออื่นเขาว่าเขาบ่มาเนาะ
นาปลังเขาก็ ปลูกผักปลูก กินนะคะ นี่ก็นาปลังเขา นู่นควายก็นอนอยู่ทางโน้นนะคะ หนองสาธารณะนะคะนี่ คนเขามาปลูกผักปลูก อะไรกินกันทุก มนุษย์น้ำผักเขาทุกวันนะคะ ถั่วก็กำลังขึ้น ข้างบอกเขาเรียกอะไร ภาษาไทยยายไม่รู้นะคะนี่ ปลูกผักปลูกหญ้ากิน ปลูกผักปลูกหญ้ารับประทานนะคะ มารอที่นาปลังเขานะคะนี่ ผักที่เขา ให้ขึ้น ทำข้างทำอะไรขึ้นนะคะ พริกเขาสวยดีนะคะพริก ปลูกพริกปลูกมะเขือ ชาวบ้านเขาออกมาปลูกนะคะ ไหนที่เขาว่างเขา ขยันเขาจะมาปลูกที่สระทำเลนะคะแม่ๆค่ะ ไปให้แม่ๆดู เจ้าของเขาเอา ปุ๋ยใส่นะคะ ถั่วเขางามนะคะ สวยดีนะคะ ถ่ายรูปเอาไปลง คลิป ถ่ายรูปเอาไปลงคลิป คุณตามาปลูกผักนะคะนี่ ปลูกพริกปลูกมะเขือ ไว้ขายนะคะไม่ต้องกิน ไอสารพิษอันนี้ก็ปลอดสารพิษนะคะ ปลูกผักปลูก พริกนะคะนี่ ทำกินกันเองนะคะไม่ต้องไปซื้อร้านค้านะคะ ตัวนี้ก็เพิ่งปลูกยังไม่ทัน โตเท่าไหร่นะคะนี่ ถ่ายให้แม่ๆดูมาเลี้ยงควาย ควายยัง อาบน้ำอยู่นอนน้ำ แล้วก็เลยเดินถ่ายให้แม่ๆดู ว่าชาวบ้านเข้ามาขยัน ก็มาปลูกผักปลูกอะไรไป รับประทานเองนะคะไม่ต้องไปซื้อร้านค้า เยอะเขาก็ขายให้ชาวบ้านเหมือนกันนะคะ ชาวบ้านก็มาซื้อเขาเหมือนกันนะคะเวลาออกดอกออกผล ฝั่งนี้ก็นาปลัง ฝั่งนี้ก็ ของกิน ปลูกพริกปลูกมะเขือ ถั่วฝักยาว เขามาลดผักลดหญ้าเขาแล้วเขาก็กลับบ้านนะคะ เจ้าของเขา เจ้าของนาปลัง เลี้ยงควายมาถึงนาปลังมาเฝ้านาปลังทุกวันนะคะ ทุกวันยายไม่ได้ถ่าย มาถึงวันนี้ก็ยาย เลยถ่ายให้แม่ๆดูเพราะว่าวันนี้เอาโทรศัพท์มานะคะ นาปลังเขาสวยดีนะคะ แม่ๆค่ะ เดินถ่ายให้แม่ๆดู ว่าทุ่งนาทุ่งมันกว้างนู่น เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย อากาศบริสุทธิ์นะคะคุณแม่ขา วันนี้อากาศบริสุทธิ์ อยู่ทุ่งแดดก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะวันนี้ แดดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ มาทำเถียงนาคอกวัวเขาอยู่ หนองประผานะคะ น้องเป็นหนองหลวง นาก็เป็นนาชาวบ้านนะคะก็มาทำนาปลัง ถ่ายให้แม่ๆดู ของควายเล่นอาบน้ำเล่นน้ำนะคะ เดินผ่านกระท่อมเดินผ่าน คอกวัว เอากระเป๋าก่อนลืม ได้แต่ไปแล้วก็ลืมกระเป๋าฮะเนาะ กระเป๋าห่อข้าวห่อน้ำมากิน ไปถ่าย ควายนอนน้ำก่อนนะคะ นึกว่ามาถึงนี่แล้วไม่เห็น พวกเขาไม่ได้นอนน้ำนะคะนู่นอยู่ทางนู้นควายชาวบ้าน ควายเพื่อนบ้านนะคะมา วัวเขาขึ้นไปแล้วนะคะ ควายของเราก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะคะเพราะว่านอนนานแล้วนะคะ นอนเป็นชั่วโมงแล้วนะคะ ก็เลยเริ่มถ่าย ควายก็ขึ้นแล้วนะคะ มาถ่ายควายควายก็ขึ้นแล้วนะคะแม่ๆค่ะ นอนน้ำกินน้ำ อิ่มแล้วก็ขึ้น แล้วก็ไล่ให้กิน เข้าบ้านนะคะ 3 กิโลนะคะถึงบ้าน มาถึงหนองประพานะ มันก็วังทะลุศาลาทางรถ ยายไม่ได้เดิน ผ่านไปนะคะเพราะว่ากลัวควาย มากินข้าวนาปลังเขานะคะ ตัวก็บางตัวก็ขึ้นจากน้ำก็ให้ลูกกินนมนะคะ บางตัวก็ยังไม่ขึ้นนะคะแม่ๆค่ะ โอ้ยถ่ายในแดด ชัดไม่ชัดก็ไม่รู้นะคะคุณแม่นี่ไม่รู้ตั้งกล้องว่าหันหน้าหันกล้องไปทางไหนนะคะ คุณยายก็ยังไม่เรียนจบ ไม่ได้ศึกษากับผู้เขารู้ ว่ายายไม่มีเวลายายมาเลี้ยงควาย ตัวขึ้นก็ขึ้นนะคะตัวให้กินนมก็ให้กินนะคะแม่ๆค่ะ ยายเชยก็ยังพาลูกนอนอยู่นะคะ อ๋อ น้องประพาน้องทำเลที่ ชาวบ้านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมาลงกินน้ำนะคะ ตอนกลางวันก็วัวควายอยากกินน้ำก็มาไล่มาลงตรงนี้นะคะแม่ๆค่ะ อ๋อ กระดิ่ง อ๋อ เขากินอิ่มนอนอิ่มแล้วเขาก็ ไปนะคะ กระดิ่ง ไป กินหญ้าต่อ รอเพื่อนเพื่อนยังไม่ขึ้น ไปจอย ยายบูก็ให้ลูกกินนมนะคะ ยังยืนรอแม่อยู่นะคะแม่ยังนอนน้ำอยู่นะคะ กว่าจะถึงบ้านก็3 กิโลนะคะแม่ค่ะ ตั้งแต่สระหลวงนี่ หนองประพานี่ขึ้นไปบ้าน3 กิโลนะคะจากนาปลังค่ะ มาเลี้ยง ตรงนี้ก็เขาเอายูคาออกนะคะนี่เขาจะปลูกหญ้า เจ้าของที่เขาเอายูคาออกเขาจะปลูกหญ้า ปลูกหญ้าให้ช้างเขาช้างเยอะ ของนายทุน ขึ้นแล้วนะคะ เตี้ยก็ขึ้นแล้วอยู่แต่ยายเฉย ไปขึ้นว่าเฉยพวกเขาขึ้นแล้ว ไปไป จะได้กินกลับบ้านเรา กว่าจะถึง3 กิโล กินไปเรื่อยๆนะคะ ไปถึงบ้านก็นอนอีกนะคะสระหลวงเหมือนกันนะคะตีนบ้าน ติดกับบ้านที่เคยถ่ายให้แม่ๆดู นั่นก็สระหลวงเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ของหลวงเหมือนกันนะคะนี่ สระน้ำใหญ่ ไปไปคนเข้าไปหมดแล้วยายเฉย ไป แม่ท่านใด สนใจก็ติดตามชมกด กระดิ่งกด ไลค์ให้คุณยายหน่อยนะคะ กดติดตามช่องพลายทรงเสด็จนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ